อ้าวอ้าวจัดร้านจัดร้านอ้าวไหนไหนไหนขายอะไรกันบ้างฮะ
ขายขนมปังปิ้งครับ
ของที่เธอเอามาขายอ่ะนี่เรียกสร้างสรรค์แล้วเหรอ
ก็ใช่สิคะ สร้างสีสันบนใบหน้าค่ะ
เธอไปเอาหนังสือมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
เอามาจากห้องสมุดครับครู
ฮะ ห้องสมุดเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอะเมื่อกี้
เห็นไหมครู
เฮ้ย เฮ้ย
ครูครับครูตัดสินเลยครูใครสว่างผมหรือเปล่าครู
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดหยุดจะไปไหนกัน
ไปเล่นบอลครับ
ก็ ใช่ครับ
อย่ามัวแต่เล่นบอลสิ พรุ่งนี้ เขาจะจัดตลาดนัดโรงเรียนไปเตรียมของมาขายหรือยังไป ไปหาของมาขายข้าวเร็วๆ
โอ้ อดเล่นบอลเลย ต้องเตรียมเหรอครู
ใช่ ไป เตรียมของเข้า
อุ้ยไปเลย
อ้าวอ้าวจัดร้านจัดร้านอ้าวไหนไหนไหนขายอะไรกันบ้างฮะ
โอ้สวัสดีครับครูผมขายขนมปังปิ้งครับ
ขนมปังปิ้ง ไอ้นี่เขาเรียกว่าเครื่องอบขนมปังเขียนชื่อร้านก็ผิดทำเป็นจริงปะเนี่ย
อ๋อเป็นครับครูเพราะแม่ผมอะทำให้ทุกเช้าก่อนไปโรงเรียนครับ
อ่าอืม โอเค
สวัสดีค่ะ
ของที่เธอเอามาขายอ่ะนี่เรียกสร้างสรรค์แล้วเหรอ
ก็ใช่สิคะ สร้างสีสันบนใบหน้าค่ะ
ขายแต่เครื่องสำอาง วันๆเอาแต่แต่งหน้าแต่งตาละสิ
ถ้าปากไม่แดงก็ไม่มีแรงเรียนสิคะครู เอาสักแท่งไหมคะครู นี่ปากแดงๆเหมาะกับครูเลยนะคะ
จริงเหรอ
จริงสิคะลองดูเลย
เออเมื่อกี้ยังด่าอยู่เลย
อะไรนะ
ขอบคุณค่ะ ไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะ
พูดอะไร
เออ
ป่าครับครูพูดเรื่องเกมเฉยๆครับ
ใช่ครับ
ฮะ
เรื่องเรื่องเรียนครับครูเรื่องเรียน
ใช่ครับว่า
ฉันว่าเรียนอะไรเกมเกมขายหนังสือแต่มาพูดเรื่องเกมเนี่ยนะ
เกมอ่านหนังสือครับ
ร้านหนังสือค่อยยังชั่วหน่อยขายของที่มันมีสาระดีดีชื่นชมมากเลยเธอเอ้ย ว่าแต่เธอไปเอาหนังสือมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
เอามาจากห้องสมุดครับครู
ฮะ ห้องสมุดเหรอเธอเอาไปคืนเดี๋ยวนี้เลยนะรู้ไหมบรรดารักห้องนั้นน่ะแรงแค่ไหนเอาไปคืนเดี๋ยวนี้เลย
อ๋ออ๋อได้ครับได้ครับ
เร็วๆ อ่ะ มาวิน เธอขายอะไรเนี่ย
ผมขายน้ำส้มครับ
น้ำส้มเหรอเออดีเลยเอามาให้ครูหน่อยสิครูคอแห้งอยู่พอดี
ได้ครับครู
อืม เห็นจะมีกลิ่นส้มเลยครูกินแล้วนะ <coughs> นี่มันน้ำอะไรของเธอเนี่ยฮะไหนบอกว่าน้ำส้มไง
ก็มันเป็นน้ำส้มปลอมร้อยเปอร์เซ็นต์อะครู
ฮะ น้ำส้มปลอม น้ำส้มปลอมอ้าแล้วอย่างนี้จะขายได้ยังไงใครจะเชื่อถือเธอ
อ้าวครูแต่มันก็เขียนนะน้ำส้มปลอมร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็ไม่ได้โกหกนี่
โอ๊ยเธอนี่ไม่ได้เรื่องจริงๆเลยเฮ้ย
ครูครับทางนี้ครับมาร้านผมมาร้านผมเนี่ยของผมอะเด็กกว่าเพื่อนเลย
ไหน ดูซิของเธอร้านอะไรเนี่ย
ร้านของ
โอ้ยหยุดหยุดหยุดจะมาทะเลาะอะไรกันอ่ะไหนมีอะไรบ้าง
เนี่ยครูก็จะมีพระจากวัดต่างๆครับ
จริงเหรอ ไหนนั้นฉันขอดูหน่อยสิ
เอ้ยครูครับ
โอ๊ย ตีฉันทำไม
ต้องไหว้ก่อนครับครูก่อนจะจับอะครับ เอ้ยครูครับแว่นนี้ครูดูไม่เห็นหรอก นี่ครับครู
อันนี้ ไม่ทำอะไรหรอ
ไว้ดูพระไงครูไม่ใช่แหวนนะครับ
อ๋อ เอาเหรอ
ใส่นิ้วชี้ครับนิ้วชี้ก็ได้ครับนั่นแหละครับแล้วก็ดูนั่นแหละ
โอ้
เนี่ยครูแว่นเนี่ยครับมองใกล้ๆเห็นหมดเลยครับ
องค์อื่นหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
องค์อื่นอะ
นี่พระเนี่ยผมครับหลวงปู่ทวดร้อยปีครับ ข้างหลังก็มีนะครับเฮ้ย ครูครับ
โอ้ย
ไม่ไม่ใช่แค่นี้ครับนี่แก้วนี้ด้วยครูเนี่ยครับทำมาจากหนังหน้ากะโหลกครับผมไปเอามาจากศพ
ฮะเธอจะบ้าเหรอ
ไม่เชื่อครูลองดู
ของเก๊หรือเปล่า
ของจริงครับครูเมื่อกี้แน่นอนนี่ก็หัวกะโหลกของจริงผมหักคอมาครับ แล้วนี่ด้วยครับตัวกะโหลกผมมาใส่ผ้าให้ครับเขาไม่ได้นุ่งผ้าผมก็เลยนุ่งผ้าถุงให้ครับนี่ครูหม้อนี้ผ่านการบูชายัญมาแล้วครับ
แล้วนี่น้ำอะไร
อ๋อไอ้นี่เหรอครับน้ำมนต์นะครูศักดิ์สิทธิ์มากครับและแบบว่า ดีมากครับใครลนผมแล้วจะดีมากครูนี่นะครับครู
อายะ
ครูครับไม่ครูไม่ใช่
ทำอะไร
ผมไม่ผมน้ำมนต์ผมไม่ได้ครับครูผมมันมันศักดิ์สิทธิ์ครับเขาห้ามผมให้ผู้ชายครับผู้หญิง
ใครบอกใครบอก
เออผมผู้หญิงครับ
ทะเลาะกันเลยอ่ะ
เฮ้ยมันจะสาดน้ำแล้ว
ครูเอ้ยครูอย่าขัดขืนครับครูโอ้ย
คุณไม่ได้ขัดขืน
ไม่ครูอย่าครับครูเดี๋ยว
ไอ้ ไอ้
อันนี้ของหลวงพ่อนะครับครูเดี๋ยวหลวงพ่อด่าผมเดี๋ยวเป็น
ไม่เป็นไรฉันว่าตั้งไว้ตั้งไว้
จุบจุบเอาตั้งไว้ก็ได้โอเคตั้งไว้ครูครับแล้วก็อันนี้แร่ครับผมเอามาจากภูเขานะครับภูเขาพิมายครับหินพิมายเอ้ย
ตั้งไว้เหอะตั้งไว้เหอะ
มาดิครู
ตั้งเอาไว้ให้มันถูกที่ถูกทางอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอครับ
เธอดินมาใส่ในขวดโหลไว้ทำไม
อ๋อครูครับอันนี้ใช่ปะครับมันคือดินของป่าช้าร้อยปีครับใช่
ป่าช้าร้อยปี
ที่เขาฝังฝังผีครับ นี่ครับกะโหลกนี้จะมีคลื่นเสียงของพลังศรัทธาครับถ้าครูศรัทธามากเสียงก็จะดังแต่ถ้าครูไม่ค่อยศรัทธามันจะไม่มีเสียงครับไม่เชื่อครูลองเอานิ้วเข้ามาดูครับเดี๋ยวมันจะมีพลังคลื่นเสียงใส่มาในปากครับครู
เอานิ้วเข้าไปในปาก
ใช่ครับ
เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอะเมื่อกี้
ไม่เชื่อครูลองใส่มาอีกครั้งดูครับ
อีกครั้งหนึ่งเหรอ
ครับ
เฮ้ย
เห็นไหมครูเมื่อครูส่งจิตศรัทธามากมันก็เสียงดังขึ้น
โกหกหรือเปล่าเธอทำเองหรือเปล่า
โอ้ย ผมไม่ได้ทำนะครูครูนิ้วเข้ามาดูหน้าผมได้เลย
แต่จมูกเธอมันแอบบานๆนะเมื่อกี้อะ
ผมไม่ได้ทำจริงนะครูไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองให้เพื่อนจับดู
อืม
มากล้าแน่นอนจับดูเดี๋ยวจะมีเครื่องเสียง
จับตรงไหนอะ
ใส่เข้าไปในปาก
เฮ้ย ครูของจริง
เห็นไหมครู บอกแล้ว
เฮ้ย ได้ไงเนี่ย
ไม่เชื่อผมไปตามคนอื่นให้ดูครูตามผมมา นี่พวกนายไม่เชื่อพวกนายลองเอานิ้วแหย่เข้ามาในปากดูเดี๋ยวจะมีเครื่องเสียง เห็นไหม
เฮ้ย
ครูเชื่อผมยังฟาร์ม แหย่เข้ามา
เฮ้ยครู
เห็นไหม
มันเป็นเรื่องจริงครู
โอ๊ยพอพอพอใครจะเชื่อก็เชื่อแต่ฉันไม่เชื่อหรอก
โอ้ยครูครูกลับมาที่ร้านผมก่อน มานี่
โอ๊ยโอ๊ย
มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่มีขึ้นเสียง
อะไร
นี่ไงครู
คือ
คุณรู้จักว่ามันคืออะไร
ก็จะถามอยู่ว่าคืออะไร
อ๋อเหรอครับมันคือพระขัน
ผ้าขัน
ใช่ครับ
ถ้าขันมันต้องเป็นหน้าตาอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่ครูพระขันเนี่ยก็ได้เป็นพระขันละปลุกเสกจากขันครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอเนี่ยถ้าผมทำอ่ะจะมีเสียงแต่ถ้าคนอื่นทำจะไม่มีเสียงครูเชื่อผมปะ ครูดูนะครับ เห็นไหมครู
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่ครู มันคือลูกดอก กับพระขัน
โอ้เป็นไปได้ไงครับเนี่ยอุ้ย ปันปัน
ว่า
สุดยอดเลยว่ะฉันขอลองทำบ้างดิ
เอาดิ
เอ้าทำไมไม่มีเสียง
ก็บอกแล้วต้องมีฉันคนเดียวผู้มีบุญญาธิการพระขันเนี่ยจะอยู่เจ้าของเท่านั้นถึงมีเสียง คุณเชื่อผมยังไม่เชื่อคุณลองทำดู
โอ๊ย ฉันก็ทำได้ ถ้าทำขนาดนั้นอะ
เฮ้ย แต่ผมไม่ได้
โอ้ยไร้สาระมากๆเลยฉันให้เธอมาตั้งร้านตั้งบูธขายของที่มันมีสาระ
แต่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะครู
ศักดิ์สิทธิ์แล้วไงแต่มันไม่ได้สาระนี่ต้องของฉันนี่นี่ มาดูของฉัน ไม่ใช่พวกเธอดูนะ มันคือแพนเค้ก แพนเค้ก
แพนเค้กแพนเค้ก
เฮ้ยเค้ก
แพนเค้ก
โอ้ก็แค่เป็นเค้กเองทำเป็นเวอร์อะ
เออ
เออ
แหมทำไมเป็นดูถูกแพนเค้กฉันแพนเค้กของฉันนะดีของพวกเธอแหละแพนเค้กของฉันไม่ใช่ธรรมดาด้วยนะฉันจะบอกให้เป็นแพนเค้กแฟนซีจ้า เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู
โดเรมอนเนาะ
เหมือนแว่นตาคุณเลยอะ
หยุดพูดเดี๋ยวนี้แล้วก็รอ
ตัว วี เนาะอ้าวแล้วคุณถือทับไปทำไม
เธอนี่ก็ฉันก็ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงได้ที่โหล
โอ้
โอ้ยเด็กโรงเรียนฉัน เดินกันในห้างใช่ไหมเนี่ยไม่เดินตลาดนงตลาดนัดกันเลยใช่ไหม
ครับ
ฮะฉันบอกให้ฉันไปซื้อบ่อยมาก ฉันเลยลอกสูตรมาทำไง
อ๋อ
ตลาดไหนอะ หนึ่งสอง
โอ้
ตบมือ
หน้าเบี้ยวครับ
เธอไม่รู้จักหรอการ์ตูนเนี่ย
ไม่
เกโลโลเกโลโล
ไม่ ครูมันชื่อเคโลโลไม่ใช่เกโลโล
เกโลโลฉันได้ยินว่ามันพูดว่าเกโลโล
โอ้ยมัน
ภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าครู
ใช่ครู
ใช่ไงอ่ะได้แล้ว
ครูทำท่าให้ที่ชวนหน่อยแบบวิด
ฟาร์มอ่ะอ่ะ
ผมครับ
ครูคะแต่ว่าอันต่อไปหนูขอทำได้ไหมคะ
ก็ยอมได้
อุ้ยใจดีมากเลยค่ะ
อุ้ย
รสชาติยังไง
หืม อร่อย
เราจะทำรูปที่ทุกคนฮิตอยู่
รูปอะไรรูปอะไรวะ
คอยดู
วงกลมเหรอ
โดเรมอนหรือเปล่าวงกลมอ่ะ
นอนผีเสื้อหรือเปล่าเป็นไงล่ะ
อ๋ออ๋อเป็นอันทองขึ้นมาใช่ไหม
เพื่อทำแอปเปิลหรือเปล่าแอปเปิลน่ะ
โอ้ยไม่ใช่หรอกครูแอปเปิลอะไร
โอ้ย ทับทิมทับทิม
โอ้ยมีนานอย่างนั้นอ่ะทุเรียนเธอว่าตัวอะไรอะฮะผักบุ้ง
สัตว์ประหลาดหรือเปล่า
แดคูล่าปะ
โอ้
ลาบูบู
ลาบูบู
อะไรอะไรบูบู
อันนี้โคตรฮิตเลยครู
ใช่ครูลาบูบูอ่ะครูไม่รู้จักหรอ
ครูไปอยู่ไหนมาเนี่ย
คิดได้ไง
ครูดูจะ
หน้าตาประหลาดขนาดนี้
เออแต่ว่าแต่ของเธอไม่สวยจริงไงผักบุ้ง
โอ้โหแน่จริงก็วาดดูสิ
เออได้ฉันว่าก็ได้สำหรับของเธออีก
เออมาเลย
มาออกออก
ฉันอยากรู้เหมือนกัน
มาออกออกออก
ว้าวเหมือนมากเลยอะ
ยังไม่ทันไหว้วาดเลยเพื่อน
ตัวอะไร
ลาบูบูไงครู
ผมว่าผมไม่ขาด
สองซับซับเย้
อ๋อ
ลาบูบู
ชอ
ขอดูสิ โอ๊ย ตัวประหลาด
นี่ตัวประหลาดครู
นี่เหรอที่นายบอกว่าสวยกว่าฉัน
อันนี้ สวยกว่าเยอะเลย
เดี๋ยวฉันทำให้ดูสวยกว่านี้อีก
หรอหรอ
อ่ะทำดิว้าว ทำไมบีบ
โคตรสวยเลย
ทำไมบีบแบบนั้นอ่ะ
ยังไม่ทำอะไรเลย
ไอ้นี่แหละแบ้แบ้
อะไรอะไรอ่ะกู อ๋อทุเรียน หู หูย
บูแบบใด
เฮ้ยอยากรู้ข้อข้างในเป็นอะไรเอ้ยข้างนอกถึงว่าข้างหน้าเป็นยังไงอะ
ข้าง ด้านหน้าเป็นยังไง ว้าว ลาบูตาโคตรแดงอ่ะเอาดิ
ลาบู
อุ๊ยน้ำมันเอ้ยไม่ใช่
สวยไหม
เหมือนลาบูบูเป็นโรคอะอันเนี้ย
น่า ครูครูทำนี่ครู
ต่อไปใครอีกอะ
ฟ้ามาเลย
ฉันเอามือโปรในนี้แหละ
เอาสิ
ไม่มีทางทำได้เหมือนฉันหรอก
เอาที่เอาสิพูดผิด โอ้โห
ในหู
หูแหลมด้วยโอ้ my god หูกระต่ายไหมเนี่ย
อืมแล้วแล้วเดี๋ยวดูข้างในหัวแครอทหัวแครอทอืม
หูหูไม่เท่า หูไม่เท่ากันด้วย อีฟาร์มฟันอะไรแบบนั้นฮะอ๋อลาบู เวอร์ชันดัดฟันนะใช่ป่ะ
ใช่ครับ ดูกัน
โอ้โห
ฟังสัก
โอ้ย
โอ๊ยเมื่อไหร่จะทำกันเสร็จ
โอ้ย
มืดค่ำหมดแล้วเนี่ย
ก็จะ
ครูมันต้องใช้เวลาครับ
ผมสุดท้ายครูไม่ต้องใช้เวลาในการปิ้งย่างนะครับครู ของทุกคนอะแต่ละสีอย่างละสีใช่ไหมครูผมอะจะเอาลูกสีอะมารวมกันเลยคอยดูนะ
เออ ทำแล้วก็รีบทำทำ
แล้วทำไมไม่ทานสีขาวอะ
ฉันจะกลับบ้านแล้ว
เป็นไงครู บอกแล้ว
จิ้งจก
เฮ้ยมันวิ่งผ่านไป จริงเหรอ มันไต่ขาผมอะครู มันไต่ขาผมอ่ะ
ครับผม
สงสัยจิ้งจกตัวนั้น
จิ้งจกจริงเหรอมันไต่ขาผมอ่ะ
เออ
ขนลุกแล้ว เฮ้ยต่อไปว่าอะไรต่ออ่ะ
เราพูดเด็กอนุบาล
ขอเสนอผลงานอันนี้แหละรับรองสวยของทุกคนแน่นอนบอกแล้วของฉันเป็นเรนโบว์
จริงเหรอขี้โม้
ขอดูนะครู ครับ เป็นไงโอ้ เป็นไง สวยไหม ผมบอกแล้ว ครูครับครูต้องตัดสินแล้วเหรอครับว่าลาบูของใครสวยสุดของผมสวยปะ
ของหนูสิคะครู
ของเรา นี่
ไม่ใช่ของเธอของฉันเว้ย นี่เรนโบว์เลย
พวกนายอะมัวแต่โม้ของฉันอะ
โอ้ย
โอ้โห ของเราอ่ะ
เฮ้ย
ชนะทุกคนเลยของเรา
ครูครับคุณตัดสินเลยครูใครสวยกว่าของผมหรือเปล่าของผมสวยไหมครับครู
โอ๊ย
ครับผม
จะให้ฉันตัดสินได้ไงลาบูบูฉันยังไม่รู้จักเลยตัวจริงมันเป็นยังไงอะ
คุณลอง search ดูดิครับ
ลาบูไม่ใช่ตัวจริงครับผมเป็นตุ๊กตา
ก็ตุ๊กตาก็ตุ๊กอะไรก็นั่นแหละ
ครูเลือกมาสักคนเถอะของใครสวยสุดครับลาบูอ่ะของใครเหมือนจริงสุด
ของหนู
ของผม
ของผม ของผม
หยุดหยุดฉันเลือกเอง
คุณเร็วๆของใครสวยสุด
เอ่อ
คุณดูคุณดูคุณดู ของของผมอยู่แล้วของผมอยู่แล้ว
ฉันเลือก
ของผมครับของผมของผม
ผมของผมของผม
ของ
ของผมของผมผมเหมือนจริงสุดนะ
ของผมของผม
มาวินก็ได้ฮะ
ของผมไม่นะนะ
เย้ชนะ
โอ้
โอ้
เซ็งว่ะเอากลับไปกินบ้านดีกว่า
เออไปไป
เออ ไปแล้วครูสวัสดีครับ
ไปแล้วไปไปเลยครับสวัสดีค่ะ
ไปแล้วอ้าว ก็ฉันไม่รู้นี่ว่าลาบูบูตัวจริงมันเป็นยังไงอะ
ผมไปเสิร์ชดู
ผมไป search ดู
เฮ้ยเอ้าแล้วไม่มีใครจ่ายตังค์แล้วเหรอโอ๊ยฉันไม่ได้สักบาทเลยอะ
มาทุกคนเรามากินกันดีกว่า
มา
มา โอ้ย หืมอร่อยอะ
อืม อืม อร่อยอ่ะ
อืม
อื
อืม
ม
อร่อย
เออว่าแต่ขั้วสนามแก้ทำเค้กอร่อยเหมือนกันนะ
ใช่
เออใช่
แต่พวกนายลืมจ่ายตังค์ครูวาสนาหรือเปล่า
เออว่ะเฮ้ยไม่ต้องจ่ายไปเถอะ
ไป
กินกันเลย
กินกิน